ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นะครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ผม พาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับเยี่ยมชม ลูกค้านะที่ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับ ซึ่ง ท่านใช้กับมะนาว เข้ามาที่นี่เห็นแล้วโอ้โหประทับใจมากนะครับ หนักกว่าทุกคราวที่เราเคยพบมาฮะ เจ้าแรกของที่ หนองสะเดานี่นะครับ มะนาวออกดอกดีมากออกดอกดีมากเลยนะครับเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรโดยตรงนะครับผมสวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยครับ
ฉันชื่อนางสมจิตงามสะอาดค่ะ อยู่บ้านหนองสะดาวหมู่สิบห้า แล้วก็บ้านเลขที่เจ็ดสิบหก
ครับ ตำ
ตำบลบ้านนา
ตำบลบ้านนา
อำเภอวชิระบารมี
อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตร
จังหวัดพิจิตรค่ะ
นะครับพี่ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์
ใช่ค่ะ
นะครับรู้จักได้ยังไงครับ
ก็มี คุณทวีศักดิ์เนี่ยเขาเข้ามาหาที่บ้านก็เลยเขาบอกว่าให้ลองใช้ดูก็ลอง
ลองใช้ดู
อ่า ก็ลองใช้ดูครั้งแรกก็ ยังไม่เท่าไหร่พอฉีดอีกครั้งนึงโอ้โหออกดอกดีมากเลย
ครับ
ประทับใจพอใจเลยแหละ
ก็พอใจ
อ่า
ครับแล้วครั้งแรกที่มาแนะนำเนี่ยเชื่อไหม
ก็ยังไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะ
ยังไม่ค่อยเชื่อเท่า
ครับยัง
ยัง
ไหร่จนมะนาวออกดอก
ไม่เชื่อ
อืม ก็พอใจก็เลยโทรก็บอกโอ้โหให้มาดูดอกมะนาวนี่ออก เต็มต้นเลย
พรึบเลยอย่างที่เห็นนี่
อ่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวถามนิดนึงพี่ใช้อะไรบ้างครับ
ก็ใช้เนี่ยเคียร่าเนี่ย
ตัวเคล่า
อ่า กับไอ้นุชฟอร์ไลท์เนี่ย
นูตฟอร์ไลท์สูตรสูตรสูตรอะไรฮะเนี่ย
สุดสองค่ะ ก็คือว่ามะนาวมันใกล้แล้วไง
สูตรสอง สูตรสองนะ
เก้าจุดสอง
อ่า
ครับเราจะเอาดอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับครั้งแล้วฉีดในอัตราเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรอ่ะ
ห้าสิบซีซี
อ่า
ครับ
น้ำสองร้อยลิตร
ใช่ค่ะ
ถังสองร้อยลิตรถังใหญ่เนี่ยนะ
ถังใหญ่ครับ
อ่าถังใหญ่อ่ะ
มันเยอะไหม
มันไม่เยอะอ่ะ คิดว่ามันคงจะไม่ได้ผลนะ ฉีดทีแรกอ่ะ
เห็น นะ
เออเพราะว่ามันนิดเดียวอ่ะ แค่ห้าสิบซีซีเทใส่น้ำลงไปนี่ มันจะใสแบบเหมือนไม่ได้ใส่ยาเลยอย่างเงี้ย
เห็นแล้วไม่อุ่นใจเลย
ไม่อุ่นใจก็ก็ลองดู
งั้นไม่อุ่นใจ
อ่า
อ่ะก็ลองดู
แต่พอออกดอกแล้วอุ่นใจไหม
บอกอุ่นอุ่นใจ พอออกดอกแล้วก็อุ่นใจ
ออกดอกก็ประทับใจมาก
คือแล้วหลังจากที่ฉีดครั้งแรกเนี่ยนะครับตอนนั้นฉีดฉีดอัตราที่บอกว่าห้าสิบซีซีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วกี่วันถึงจะเห็นผลที่ว่าออกเริ่มออกดอก ประมาณกี่วัน
มันก็ประมาณสิบวันมันจะเริ่มปินะ
ประมาณ
ปิปิปิเออปุ่มก็เลยฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ที่ออกดอกตุ่มตุ่มตุ่ม
อ๋อพอออกตุ่ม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 หลังจากนั้นประมาณอีก
ครับ
อ่า
สิบวัน
อ่า
ประมาณสิบวัน
แล้วก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
แล้วหลังจากวันนั้นนี่ฉีดไปเมื่อไหร่ครับ
นี่ฉีดไปได้สามวันสี่วันแหละ
ฉีดไปสามวันแล้วนะ
อ่าสามสี่วัน
อ่า
สามสี่วัน
เนี้ย
อ่า
และสภาพเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยอ
ครับ
ใช่
อกดอกเป็นโอ้โห
อ่ามันจะออกดอกแล้วก็ออกยอดพร้อมมาด้วยอย่างเงี้ยแต่ยอด
อ๋อ
ยอดมันก็มีดอกอ่ะ
มียอดก็มีดอกด้วย
ครับ
อ่าก็มีดอกด้วย
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยเต็มไปต้นไปหมดเลย เหมือนอะไรนะเขาบอกแล้วดอกซากุระบานเลย
<laughs> เหมือนดอกซากุระ
กลีบดอกเต็มไปหมดเนาะ
อ่า
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วตอนนี้เชื่อมั่นหรือยัง
ก็เชื่อ
เชื่อแล้วนะ
ก็เชื่อแล้วตอนเนี้ย
อ่า
ออกพรึบเลย
ออกพึบเลย
แล้วมันมีอีกสวนนึงสวนในที่เราไม่ได้ไปถ่ายกันวันนั้นเป็นยังไงนะที่บอกโอ้โหใบมันไม่ค่อยดีแล้วไปถ่ายแล้วอาฉีดไปแล้ว
คือว่าเดี๋ยวนี้ใบมันจะใหญ่แล้วก็มันจะพุ่งยอดแล้วก็
ใบใหญ่
ตอนนี้ก็จะไม่ออกยอดอ่อนแล้วตอนนี้จะเป็นใบแก่
จะไปแต่ตอนนี้ก็กำลังอั้นไว้ก่อน
ครับกำลังอั้น
กำลังอั้นแล้วตอนนี้อั้นแล้ว
อ่า อ่านั้น
ก็
ไล่ข้างๆกันเนี่ย
สวนนั้น
ก็กะว่าวันนี้จะตอนเย็นจะฉีดยาอีกครั้ง
เดี๋ยวจะฉีดแปลงนั้นอีก
อ่า
นะแปลงนี้สมบูรณ์แล้วออกแล้วออก
อ่า
ครับ
ทั้งใบอ่อนนะครับออกทั้งดอก
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยดอกอย่างเงี้ยมันดกไหม
มันก็น่าจะดกนะ
ครั้งที่แล้วมันก็มันก็ดก
<laughs> มันก็ดกอะ
ครั้งที่แล้วเป็นยังไงที่ยังไม่ได้ฉีด
ครั้งครั้งที่แล้วที่รุ่นก่อนไม่ได้ใช้ยาตัวนี้มันก็ ประหละประลาย
ออกประละประลาย
ครับ
อ่าก็ไม่ไม่พึบอย่างนี้
มันไม่พึบแบบนี้
อืม ครับ ครับพี่อย่างเมื่อครั้งที่แล้วนะที่ที่ผ่านมานะครับที่พี่ใช้สินค้าตัวอื่นมันเป็นอย่างนี้ไหมมันออกดอกอย่างนี้ไหม
มันประหลาประลาย
ไม่ไม่ มันออกเหมือนกันแต่มันออกน้อย
ออกน้อย
ครับมันไม่พึบทุกกิ่งอย่างนี้
อ่า
มันไม่พลึบ
อ่า
แล้วมันมันมียอดอ่อนไหมครั้งที่แล้ว
มันมันไม่ค่อยมียอดอ่อนอ่ะ
ยอดอ่อนก็ไม่ค่อยออก
อ่า
ครับ
ดอกก็ไม่ค่อยมี
อ่า
ครับ
แต่พอมาเจอสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์แล้ว
อ่าแล้วก็ออกดอกดีแล้วก็ออกยอดดี
ออกดอกดีแต่มันมันเกือบหมดแทบทุกต้นน่ะ
เกือบแทบทุกต้นเลย
อ่าใบก็จะเขียวแล้วก็ใบจะใหญ่ขึ้น
ครับ
ใบใหญ่ขึ้น
อ่า
นะฮะแล้วมันมันมีต้นนี้ต้นเดียวไหมที่ดอกเยอะๆพี่
มีทั้งทั้งสวนนะ
มี
ทั้งสวนเลยนะ
ครับเกือบ
อ่า
ไม่ใช่ว่าโอ้โหมาฉายแต่ต้นนี้มันดอกดีใช่
ทั้งสวน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มี
ไหมใช่ไหม
เกือบทั้งสวนน่ะ
มีทั้งสวนน่ะ
มีทั้งสวนนะ
ไอ้ที่ออกดอกตูมๆมันก็ออก
อ่า ใช่
แล้วสินค้านี่คิดว่าราคาแพงไหมพี่
ไอ้
จะว่าแพงก็แพงนะแต่ว่าใช้ในอัตราดูในอัตราการใช้แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ไม่แพงหรอกเพราะเพราะ
อ๋อคือ
เราก็ใช้ไม่มาก
ว่าเราใช้น้อยไง
เราใช้ไม่มาก
คือถ้าเปรียบเทียบกับท้องตลาดนี่เราราคาเรียกว่าแพงคิดว่าแพงใช่ไหม
อ่า อ่า
ครับ
แต่พอใช้แล้วอัตราการใช้เฉลี่ยแล้วถูกกว่าใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าพอใจเลย
ครับเพราะมันใช้
พอใจ
อัตราไม่มากเท่าไหร่มันก็ได้ผล
อย่างก็สินค้าตัวอื่นเคยใช้อย่างน้อยต้องสามร้อย
ครับ
หรือสองร้อยห้าสิบ
สามฝาสามร้อยเนี่ย
อ่าตอนนี้มาใช้ตรงนี้แล้วมันแค่ห้าสิบซีซีแล้วกับ กับยาขวดละสามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยแล้วมาใช้ขวดละเป็นพันเงี้ยดูแล้วมัน
ครับ เป็นพัน
คิดว่าตัวนี้ถูกกว่า
ถูกกว่าเลย
อ่า
ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
นะดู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 ตามสวนนะว่า
ครับ
ว่าต้นนี้ต้นเดียวหรือเปล่านะแล้วก็จากความพอใจของลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูทางใน
ครับ
เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่นะเนี่ย
นี่วันที่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
พฤศจิกา
ครับพี่ฟาง
นะครับปกติเราออกมะนาวออกช่วงนี้ก็จะได้ไปเก็บเดือนไหนเนี่ย ทันไหมเนี่ย
ก็คิดว่าเอ่อมีนาเมษาค่ะ
ไอ้
ทันเมษาพอดีเก็บหน้าแล้งเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่ะมามาดูพี่ออดพาเข้าไปดูเยอะๆหน่อย เนี่ยต้นนี้ สมบูรณ์เยอะเลยเนาะ
นะฮะตอนนี้ก็ลูกเยอะ
ทั้งลูกทั้งดอก
ดอกก็เยอะ
อ่าทั้งลูกทั้งดอกเลย
นี่ เป็นไง ทั้งยืนยันทั้งสวนเลยใช่ไหมพี่
<laughs> ครับ
โน่นมองไปนู่นน่ะต้นโน้น นี่ใช่ไหมพี่ที่บอกว่ามันออกทั้งใบทั้งดอก
ครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โห นี่
ไอ้กิ่งไอ้ยอดอ่อนๆมันก็มีดอก
ยอดอ่อนก็มีดอกด้วย
ครับมีดอกด้วย
ดูกันอีกต้นนึงครับอันนี้หนักกว่าเก่าครับอันนี้ร่องที่ทีละห้าใช่ไหมพี่
อ่า ลองที่
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ดนะ
ลองที่เจ็ด
อ่าลอง
ร่องที่เจ็ดแล้วนะ
เจ็ดลองเจ็ด
อันนี้เป็นยังไง
ก็
ซอยเจ็ด
ดอกดีอ่ะ
หนักกว่า
ออกดอกอ่า
ครับดอกหนักกับพวกโน้นเพราะว่ามันมันมีตุ่มตาแล้วเนี่ย
นะ อันนี้มันติดอะไรใช่ไหมพี่เนี่ย
นี่นี่ตุ่มตุ่มครับติดน่าจะติดแล้ว
อ่า
โอ้โหนี่มัน
ครับน่าจะติด
มันสลัดมันสลัด
<laughs> สลัดไอ้กลีบดอก
กลีบดอกแล้วก็เขียวมางี้
ครับครับ
อันนี้ถือว่าติดแล้ว
ครับติดแล้ว
นะครับในฐานะที่ผมทำมานานมาสิบกว่าปี
ครับ ครับ
อ่า
นะครับภาพที่เห็นนี่เป็นไงโอ้โห
เพราะดอก กลีบดอกมันร่วงแล้วแสดงว่าติดน่าจะติด
กลีบดอกร่วงแล้วนะ ติดแล้วนะ
ครับ
แน่นไหม
ครับ
พอใจไหมพี่
ครับพอใจ
พอพอใจเนี่ย
ครับพี่สมจิต ในเมื่อพี่เห็นพี่ใช้สินค้าตรงนี้ออกดอกดีดีไหมครับเนี่ย
ออกดอกดีมาก
ดีมากแล้วพี่คิดว่าดีไหมสินค้าตัวนี้
อ่า ก็คิดว่าดีค่ะ
อ่าในเมื่อพี่คิดว่าดีแล้วนะครับมีทั้งดอกทั้งใบอ่อนนะฮะแล้วเป็นลูกนะฮะข้างล่างก็มีลูกด้วยนะครับเต็มหมดเลย
อ่า อ่าที่ที่ออกใบอ่อนมาเราคิดว่าจะไม่ออกดอกแต่เขาก็ออกดอกติดมาด้วย
ออกดอกด้วยออกใบอ่อนด้วย
อ่าใช่
ครับแล้วสินค้านี้เห็นว่าดีแล้วพี่จะฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศยังไงพี่
อ่าก็อยากจะ บอกว่าก็ให้ลองใช้กันดูเพราะว่าฉันลองใช้แล้วมันได้ผลดี
แต่ผลดี
อ่าได้ผลดี
ก็ออกดอกมาเงี้ยก็น่าจะน่าน่าจะประทับใจมาก
อ่า ก็ก็น่า ประทับใจอ่ะปลื้มใจอ่ะ
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์พี่
โอ้โหนักร้อยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
เออเพราะว่า ทุกต้นอ่ะ
ครับก็อยากให้ลองใช้ดู
อ่าก็อยากให้ลองใช้ดู
ครับลองใช้ดู
ครับผมครับพี่ครับว่าในเมื่อวันนี้เรามีภาพให้เห็นแล้วนะครับ
ครับ
มะนาว มันไม่รู้ว่าดอกมะนาวหรือดอกซากุระเลยนะครับ
<laughs>
นะครับฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศนะครับ
ครับ
นี่ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้นะครับเราแอบเราไปดูกันทั้งทั้งสวนเลย
ครับก็ ก็ทั้งไร่
ก็
ทั้งไร่เลย
ครับแบบนี้ทั้งไร่
อ่าก็ทีแรกก็ ก็หวั่นใจอยู่ว่าเอ๊ะจะไปเอายาตัวไหนมาฉีดให้มะนาวออกดอก
ครับ
ก่อนกำหนดได้
แล้ว
อ่าจะทำรุ่นน่ะ
จะทำรุ่นจะทำให้
ก็พอดีคุณทวีศักดิ์เนี่ยก็เลยเขาเข้ามาที่บ้าน
อ่า
เขาแนะนำก็อ่ะลองก็ลอง
ลองใช้ดู
อ่าก็ลองใช้ดู
จากที่แรกไม่เชื่อ
อ่า
แต่ก็ลองใช้
ทีแรก อ่าก็ลองใช้
ก็ที่แรกไม่เชื่อเลยใช่ไหม
อ่า
พอนานแล้วเนาะไม่ได้เจอกัน
ใช่
ครับ
ก็ลองใช้แล้วประทับใจยังไง
อ่าก็ประทับใจดีเห็นดอกมันเต็มต้นดีอ่ะ
เป็นต้นอย่างนี้นะ
อ่าก็
ครับ
ฉีดไปประมาณสิบวันนี้จะเริ่มปริ
ปลิเลย
เอ่อปริตำตำงามเลยอ่ะ
ครับ
เออพอฉีดอีกเที่ยวหนึ่งโอ้โหดอกขาวเต็มต้นเลย
ครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่สมจิตนะฮะรวมทั้งพี่ออดนะครับ
ครับ ครับ
อ่า
ที่เปิดโอกาสให้พี่น้องนะฮะได้เห็นนะครับสวนนี้นะครับก็ใช้นูตฟอร์ไลท์
อ่า
โดยเฉพาะ
ครับ
นะครับออกดอกมาเต็มอย่างนี้ก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับนี่ก็เป็นรายงานตรงนะฮะจากอำเภอวชิระบารมีนะครับจังหวัดพิจิตรขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่า